มาตอนนี้เสื้อผ้าก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ทุกคนคะทุกคนคิดว่าดิฉันกับผัวดิฉันใครหล่อกว่ากัน
อะไรนะ
ทุกคนคิดว่าดิฉันกับผัวดิฉันใครหล่อกว่ากัน
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับเดี๋ยวรบกวน ส่งไปทางเพจให้หน่อยนะครับเดี๋ยวขอจะไปต่อทางเพจนะครับแต่ว่าตอนนี้อุ้ย พี่ใหม่ส่งมาให้เยอะมากเลยอะ ตอนนี้ทำหน้าคล้ายกันมากเอาจริงเหรอ
คล้ายตรงไหนเอาอะไรมาคล้ายก่อน
ฟอร์ดไม่มีจมูกเลย
มีอะไรสวยแล้ว
สลับโพ มีคนบอกว่าสลับโพ
<laughs> ตลับโพอะไรอ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ปาขอบคุณพี่ป้ายขอบคุณพี่ใหม่นะครับ
ขอบคุณที่อะไรนะ อย่าให้แพ้หนุ่มแพ้นางค่ะทุกคนส่งมา
คืนนี้ใครอาร์เซนอลรับกินนะ
อ้าวตายแล้ว
ปาม
ทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปซื้อเสื้อบอลมาใส่ละ
พี่ปามไปอยู่ในแชทกลุ่มจริงอ๋ออุ้ยขอบคุณพี่ป้ายนะครับขอบคุณพี่ปามพี่ป้ายนะครับ
อ้าวแล้วของฉันไม่มีใครส่งของขวัญให้ฉันเลยบ้างเลยหรือไงเนี่ย
โอ้ยพี่แพรรี่ได้เยอะแล้ว
อ๋อโอเค
ฟอร์ดมีคนบอกว่าฟอร์ดรับแพรรี่ลุกสลับกันได้ไม่ติดหรอกถ้าพี่แพรรี่จะขออ่ะ
เกลียดยิ้มมุมปากมาก
ยังไงอ่ะ
หล่อ มีผัวหล่อวะทำไมอย่างนี้วะ
สวัสดีครับขอบคุณพี่หวานนะครับ สวยมากเลยตอนนี้มีแต่คนชมพี่แพรรี่ว่าสวยสวยมากเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ thank you very much
สวัสดีครับพี่พจน์อานนท์
พจน์อานนท์มึงดูหน้ากูดีๆเอาหน้ากูก็ไปเปรียบกับหน้าพี่พจน์ พี่พจน์เขาไม่ยาวแบบนี้
คือยังไง พี่พจน์เขาหน้าหล่อแล้ว
พี่พจน์เขาไม่ได้หน้ายาวแบบนี้นะ
ทุกคนว่าฟอร์ดหน้าเหมือนณเดชน์ไหม
เมากระท่อมเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อพี่แพรรี่เขาบอกว่า F เสื้อไปโอนได้เลยไหมกลัวจะหลับก่อนโอนได้เลยครับพี่อัง
โอนได้เลยก็แจ้งเลขบัญชีแจ้งอะไรเขาไปสิคะ
ค่าส่ง50ครับ2ตัวบวกเพิ่มตัวละ10 บาทนะครับ
เออเลิศนะโอ้ยน่ารักมาก
ทักมานะครับจะได้โอนเงินให้นะครับอุ้ยพี่แพรรี่งั้นเดี๋ยวขอไปเคลียร์ของก่อนได้ไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวดึกไปเถอะไปเถอะที่รักไปเถอะไป
โอเคขอบคุณมากครับ
พี่เรียกเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่มาช่วยอุดหนุนนะครับวันนี้อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อ้าวอะไรอุ้ยอะไรอ่ะ
รถไฟ
เอา
ก่อนกลับก็ได้ของแล้ว
ได้อะไรอ่ะใครส่งอะไรให้
รถไฟ รถไฟ
อ๋อรถไฟเออเลิศ
ขอบคุณครับ
โอ้ได้รถไฟเลิศ
เสียใจด้วยนะเจ๊ เสียใจด้วยนะเจ๊วันนี้แบบ มันไม่ใช่วันของเจ๊อ่ะ
ฉันชนะเธอไปตั้งกี่รอบปะก่อน
ไม่เป็นไรตอนนี้ขอชนะพี่อยู่
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบ
ไปนะไปแพ็คของเดี๋ยวดึก
คุณที่ส่งของขวัญให้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาช่วยเอฟมาช่วยอะไรฟอร์ดตลอดเลย ถ้าไม่มีทุกคนฟอร์ดก็แบบไม่ขายไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณเจนะครับ ที่แบบ
เจ๊อะไรขอบคุณเมียพูดใหม่
ขอบคุณเตงอ่ะขอบคุณอ้วนนะ
ขอบคุณเมียไม่เอาขอบคุณเมียก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณเมียครับ ขอบคุณนะผัว ขอบคุณพี่ใหม่ด้วยนะครับ ส่งฝากติดตามไอจีร้านด้วยนะครับ แล้วก็แบบมี TikTok ด้วย TikTok ร้านอย่างเงี้ย แบบทำเล่นๆไป
ไปเลยคุยไปเลยฉันเข้าน้ำฉี่ก่อนกล้องไอ้อันนี้มันจะได้ไม่ดับ
โอเค ได้โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันนะครับทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เพื่อนฟอร์ดก็เหมือนกันสู้ขยันมากพี่แพรรี่ ขอบคุณทุกคนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปตอบแชทก่อนนะครับ เดี๋ยวมันดึก